ท่านผู้ชมครับทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมนำหน่วยงานกลางด้านวิศวกรรมส่วนราชการสสและตัวแทนชาวบ้านครับเข้าร่วมตรวจสอบบ่อคอนกรีตเพื่อฝังกลบกากตะกอนแคดเมียมที่จังหวัดตากครับ คุณอานันท์ฟักสังครับรักษาราชการแทนรองอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตัวแทนชาวบ้านได้เข้าร่วมตรวจสอบบ่อคอนกรีตเพื่อฝังกลบกากตะกอนแคดเมียมครับที่บริษัท Bound and Beyond จำกัดมหาชนอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ โดยวันนี้คณะก็เข้าร่วมตรวจสอบบ่อที่ 4 บ่อที่ 5 บ่อรวมน้ำบ่อสังเกตการโรงเก็บกากแร่จากบ่อที่ 4 และโรงพักคอยแร่จากจังหวัดสมุทรสาครชลบุรีและจากกรุงเทพหลังจากนั้นก็มีการประชุมหารือแนวทางการตรวจสอบการรั่วไหลและการซ่อมแซมบ่อคอนกรีตเพื่อฝังกลบกากตะกอนแคดเมียมซึ่งเบื้องต้นที่ประชุมก็เห็นชอบให้มีการทดสอบการรั่วซึมของบ่อโดยบ่อ 5 ที่ไม่มีกากตะกอนแคดเมียมอยู่ให้ฉีดน้ำจำนวน 50 คิวจากรถน้ำ 10 คันลงไปเพื่อสังเกตดูนะครับบ่อน้ำรวมบ่อที่ 5 ว่ามีน้ำรั่วซึมออกมาหรือไม่หากไม่มีการรั่วซึมก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการซ่อมแซมรอยร้าวที่ผนังบ่อด้วยการฉีดน้ำปูนลงไปที่รอยร้าว ส่วนบ่อ 4 นะครับที่มีตะกอนแคดเมียมฝังอยู่แล้วบางส่วนให้นำน้ำที่บ่อรวมน้ำบ่อ 4 ไปตรวจสอบว่ามีการรั่วซึมของแคดเมียมปนเปื้อนหรือไม่ถ้าไม่มีก็เร่งดำเนินการปิดบ่อตามลำดับนะครับ ส่วนสำหรับผลการตรวจในครั้งนี้นะฮะ คุณอนันต์บอกว่าจะมีการเสนอต่อคณะทำงานแก้ไขปัญหาและการขนย้ายกากตะกอนแคดเมียมต่อไปเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนให้พิจารณาให้ความเห็นชอบจะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องหลังจากนี้นะฮะ